ที่ยังอยู่ในร่างนะ เอกสารเนี้ยนะ ก็มี ก็มีคิดหลักการวัตถุประสงค์ยุทธศาสตร์ต่างๆนานานะเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขถ้าทำได้ตามนี้วิเศษมากเลยนะ การขับเคลื่อนก็เน้นการสู่ปฏิบัติ แล้วก็การติดตามประเมินผล รับรองตั้งแต่นี้ไปไม่ว่าแผนอะไร ต้องมีเรื่องแบบนี้ มันจะเข้าเรื่องหลักการประกันคุณภาพ ก็มีการตรวจติดตาม ประเมินผลนะ นะ ทั้งที่โม้มาภาพรวมอันนี้ ก็ต้องการฉายให้เห็นว่า เนี่ยรัฐบาล ในการที่จะทำอะไรให้มันดี นะก็ใช้หลักการใช้ความรู้ในเรื่องของการจัดทำแผน มาช่วย แล้วก็มีหลักการต่างๆรายละเอียดพวกนี้นะเข้าเว็บไซต์ พวก PowerPoint พวกเอกสารดีๆ เนี่ยอยู่ในนี้ เป็นดาวน์โหลดมาได้ แล้วไป copy ลงมาได้ เมื่อก่อนนี้เราเรียกสั้นๆว่าสภาพัฒน์เนี่ยคือตัวนี้ สภาพัฒน์ แล้วเราเข้าเว็บไซต์เนี่ยแต่เอกสารที่มาให้ดูเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้เอาเอง เข้าไปค้นตรงที่ดีหยิบมาหยิบมาประมาณนี้พวกเราดูนะ มีอะไรอยากจะพูดคุยถามอะไรหน่อยไหม กศนมีแผนไหม มีมีแผนเป็นไง แผนกศนเป็นไง ไม่รู้อยู่ที่พอ แต่นี่คือประเทศไทย